สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand EXIT นะคะพบกันในวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นโฉมหน้าของครม.แพทองธาร1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีการปลดเกล้าปลดกระหม่อมลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เพียง1วันมีการเปลี่ยนชื่อจากคุณชาดามาเป็นคุณซาบินาที่เป็นซาบิดาที่เป็นลูกสาวเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้นล่ะค่ะพอเห็นหน้าตาแล้วเพราะ สืบทอดอำนาจก็มีสืบสันดานก็มาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต้องพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์และอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกันท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มา
ครับด้วยความยินดีครับ
ประเทศกูมีตอนนี้มีจริงเลย รัฐมนตรีสืบสันดานเลยพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นไม่ได้น้องเป็นลูกเป็นไม่ได้พ่อเป็น
<laughs>
ไหวไหมครับรับไหวไหม
ผมว่า รัฐบาลแพทองธาร
ครับ
กำลังจะเป็นรัฐบาลแพแตกอยู่
<laughs>
เพราะว่าหลังจากวันนี้ไป
ครับ
นะครับพรุ่งนี้ วันศุกร์ก็จะมีการถวายสัตย์
ครับ
หลังจากนั้นก็คงจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งเข้าใจว่านโยบายต่างๆก็คงจะทำกันแล้วเสร็จนะครับในช่วงรอการตั้งครม.เนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อเริ่มต้นในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็จะรู้จักคำว่านรกมีจริงกันทั้งนั้น เพราะนี่นะครับคือถ้าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับ ไม่ถูกอำนาจใดๆไม่ถูกเงินตราชนิดถึงลืมความเป็นผู้เป็นคนเนี่ย ผมว่ากรณีของคุณทักษิณเรื่องชั้น 14 เนี่ยอย่างไรก็ต้องจบก่อน ยุทธการเนี่ยนะครับแบบทหารก็ต้องจัดการหัวซะก่อน
ถูกต้องครับ
นะครับก็คือว่า ถ้าไม่มีคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรวิตกอะไรกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ของคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะรอได้ตามหลังเพื่อให้เกิดมีเวลาแพ้แตก
ครับ
เพราะว่าเรื่องคุณทักษิณเรื่องชั้น 14 เนี่ย ซึ่งวันนี้มันก็คืบเข้าไปใกล้เต็มทีแล้วแหละ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการสิทธิ์ ที่ส่งเรื่องไปปปช.เรื่องของคุณเสรีพิสุทธิ์ นะครับเรื่องของคุณวัชระเพชรทอง และคบท.หลายองค์กร นะครับแล้วก็รอผลสอบจากแพทยสภา และถ้าภาพทีวีวงจรปิดผมเชื่อว่าเขาอยู่ในมือแล้ว
ครับ
มีอย่างนั้นก็คงจะไม่น่ามืดไปขอจากโรงพยาบาลตำรวจว่ากล้อง เพราะว่าเขาบอกว่ากล้องเสีย
ใช่
แสดงว่าข้อมูลก็กล้องไม่เสียแต่ในทางการเมืองเนี่ยนะครับแต่ของอยู่ในมือ ต้องการจะเป็นได้แบบเป็นทางการผมฟังมาตั้งแต่กล้องภายในกล้องแวดล้อม นะครับว่าน่าจะครบถ้วนอยู่ในมือ
ผมเชื่อแบบท่านจตุพรเลยนะเพราะมันมีหลุดออกมาแหมบอกจำนวนมาให้เสร็จเลยกี่รูปไม่อยู่ในมือมันบอกได้ยังไงอะครับ
อ๋อเรื่องรูปถ่ายมันเป็นไปตามนู่นนะครับเรื่องของในส่วนกรมราชทัณฑ์ที่ถ่ายทุก2
อ่า
ชั่วโมง
ครับอ่า
ไอ้อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่
อ่า
เพราะว่าถ้าส่งมาเนี่ยไม่ครบ หรือจะไปทำใหม่
อ่า
ก็ไม่ได้ง่าย
อืม
นะครับอากัปกิริยาของผู้คน
ครับ
ในช่วง 181 วันเนี่ย
ครับ
นะครับวันละเท่าไหร่12 รูป
ใช่ครับ
ซึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าเวลาตื่นเวลาหลับเนี่ย จะต้องบันทึกไว้ทั้งหมด
อืม
คือทั้งสององค์กรทั้งโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์เนี่ยภายในจริงๆใจตุ้มๆต่อมๆแพทย์โรงพยาบาลตำรวจอยากจะร้องดังๆแบบที่คุณทักษิณใช้คำเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรเพราะอึดอัดถูกแรงเก็บกดรู้เต็มอกเนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับว่าอะไรเกิดขึ้น นะครับป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงวันนี้คนก็จะสิ้นสงสัยตามลำดับอยู่แล้ว ส่วนเรื่องจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจทุกวันหรือไม่เนี่ย การที่คุณเสรีพิสุทธิ์ไปพบโดยไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับควบคุมเนี่ยมันก็ผิดปกติอยู่แล้วแปลว่าไปไหนก็ได้นะ
ท่านก็พูดดีนะเขาบอกไม่เห็นมีเจ้าที่ราตันสักตัวอ่ะ
เพราะว่าพออธิบดีราชทัณฑ์ไปสวนก็ว่าไม่เคยอนุญาต
เออ เออ อ่า
ก็เขาไปแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุม
เออ
นักโทษเนี่ย
เออ
ก็แปลความว่าอิสระเสรี
ใช่
นะครับ
ใช่
คนก็สงสัยกันว่าและอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงทุกวันหรือเปล่า
เออ
หรือเป็นสถานที่รับแขกบางโอกาสหรือเปล่าเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าพอความจริงมันปรากฏทั้งหลายเนี่ย เกมที่เอาคุณทักษิณเข้ามาเนี่ยและถ้ายอมให้หนีออกนอกประเทศอีกรอบเนี่ย
อืม
เป็นความสูญเปล่า
โอ้โหใช่ครับ
นะครับที่วางแผนกันมาทั้งหมด นะครับยอมแลกกับกระบวนการยุติธรรม ความเสียหายทางความรู้สึกของผู้คนความเสียหายของชาติบ้านเมืองเห็นตนเห็นตัวกันหมดอยู่แล้วนะครับว่าใครบ้าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ารอบนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ย เพราะว่าอธิบายมาทั้งหมดว่าคือยุทธวิธีนะ
อืมใช่ครับ
ทีนี้เมื่อเดินเข้าไปสู่เป้าหมายเนี่ยนะครับวันนี้ก็กำลังเดินเข้าไปติดกับเนี่ย
อืม
เพราะถ้าปล่อยไปเขาทำบ่อนนะ
อ่าใช่
ปล่อยไปเขาทำดิจิตอลวอลเล็ตปล่อยไปเขาขายที่ดิน 99 ปีนะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่าพอครบ99 ปีโอนให้ธนารักษ์และไปสร้างบ้านให้กับคนจน คุณอยู่อีก99
<laughs>
ปีคุณอยู่อะ
ใช่ใช่
ลูกคุณก็ไม่อยู่
ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่อะ
หลานคุณก็ไม่อยู่
ก็ไม่อยู่ฮะเออ
แล้วยังไง99
ใช่ฮะ
ปีผมจะเชื่อคุณหรือเปล่า
เออ
เพราะขนาดที่วัดคุณยังเอาเลย
เออ
นะครับวงวานว่านเครือคุณยังเอาเลย
เออ
ไอ้นี่ที่99 ปีไม่รู้อนาคต
อืม
ไอ้นี่ที่เห็นอนาคตอยู่เนี่ยนะครับยุคปัจจุบันในชีวิตที่ธรณีสงฆ์คุณยังไม่เว้นเลย
ยายเนื่อง
และข้างหน้าจะว่าไง
เออเออ
เห็นไหมแล้วเรื่องบ่อนก็เหมือนกันเห็นไหมพอเปิดตูมแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อ่า
คนก็ช็อกกันทั้งบ้านทั้งเมือง200,000 ล้าน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ราชตินามัยใส่พระบรมราชูปถัมภ์เข้าไปสร้างความเข้าใจผิด
เออ โอ้
นะครับและเป็นองค์กรที่ไม่มีตังค์
เออใช่
เป็นหนี้นะครับคนก็สงสัยนะครับว่าเป็นนอมินีให้ใครอ่ะ
ใช่ เออ
แต่เอาชื่อเพื่อตัดไม้ข่มนามอีก7 แห่ง
อืม
นะครับแล้วก็เล็งคลองเตยคนคลองเตยนอนไม่หลับอยู่เนี่ย นะครับบ่อนจะบุกเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
คือปล่อยไปมันทำความเสียหายนี่ไม่นับเจรจาผลประโยชน์เขตพื้นที่ทับซ้อน
อืม
ไม่รู้เราจะเสียอะไรบ้างอีก
โอ้โหมหาศาลแหล่งน้ำมันครับ
นะครับมโหฬารคือประเทศไทยเนี่ยในเขตพื้นที่ทับซ้อนเราขาดทุนมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับลองไปที่ภูชีฟ้า เป็นหน้าผาแท้ๆนะครับแต่หน้าผาเข้ามาเม็ดกว่าเนี่ย
ครับ
นะ เป็นของประเทศลาวนะ
เออ
เราเวลาดูวิวนะครับดูทะเลหมอกต้องถอยมา ไม่งั้นก็ต้องเข้าไปในราชอาณาจักรลาว
<laughs> เราเออ
ขนาดหน้าผาแบบนี้
เออ
นะครับยังกินเข้ามาได้เลย
เออ
คือเวลาปักปันเหมือน ไอ้เกาะกลางแม่น้ำโขง
ใช่ครับ
เป็นของลาวหมด
หมดเลยครับหมดเลยไม่มีเลย
เห็นไหม คือเราขาดทุนกันมาตั้งแต่ต้น
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องเขตพื้นที่ทับซ้อนเรื่องพลังงานทางทะเลมันทำท่าอยู่ นะครับและนี่ไม่นับว่าจะไปเจรจาผลประโยชน์กับบริษัทต่างชาติที่อนุมัติให้เขาไปแล้ว
เออ
นะครับมันก็ซ่อนช่องของการเจรจา หรือแม้แต่กระทั่งจะเวนคืนเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
เออโอ้โหกี่สายเนี่ยจะเวนคืนหมดเลย
เพราะอะไรเพราะเท่ากับเอาเม็ดเงินนี่มันตายไปแล้ว
เออ
เพราะว่าไอ้บริษัทนี่นะครับเขาก็ต้องไปเก็บตังค่าโดยสาร
ครับ
นะครับมาเป็นระยะสัมปทาน นี่ไปหาเสียง20 บาทตลอดทุกสายซึ่งจะต้องเอาเงินไปอุด
เออ อืม
ไปทำได้2 สาย
อืม
แต่ที่เหลือจะไปซื้อเพื่อสร้างเม็ดเงินนะ
เออใช่
และเสร็จแล้วก็ให้เขาบริหารต่อ
เออ
แล้วโดยไม่ต้องแบกภาระใดๆทั้งสิ้น
อืม
ส่วนไอ้ทางด่วนในบางสายกำลังจะครบสัมปทาน วางแผนจะไปต่อให้เขา
เออต่อ
ไอ้นู่นอยู่ในสัมปทานวางแผนจะไปซื้อ
เออ
เห็นไหมคือทั้งหมดอะไรที่มันได้เงินเนี่ย
หมดสัมปทานต่อ เออ
ไอ้เม็ดเงินขึ้นมาเนี่ยเอาหมด
อืมเอาหมดอืม
เพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยที่น่ากลัวก็คือว่าการปล่อยให้ไปมีอำนาจ แล้วอำนาจไปหาผลประโยชน์ไอ้ผลประโยชน์เนี่ยจะมาซื้ออำนาจต่อ
อืม
คืออย่าประมาทนะว่าเขาเนี่ยไม่เหลือสภาพทางการเมืองแล้วแต่เขามีตังค์อะ
เออใช่
นะครับพอมีตังค์มันจัดการได้หมด
ใช่ ใช่
นะครับเลือกตั้งบริหารการจัดการซื้อให้มันแหลกกันไปเลยเนี่ย
เออใช่
เงินไม่ใช่เงินตัวเองเนี่ยเงินของชาติบ้านเมืองทั้งนั้นน่ะ
เออ ใช่ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นใครคิดว่า
ใช่ฮะ
ก้าวไกลจะไอ้พรรคประชาชนจะเถิดเทิงนะแต่ถ้าโครงการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจริงนะ โอ้งบประมาณมหาศาล
อืม
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็บ้านเมืองมันไม่เหลืออะไรนะ
ใช่
ก็สลับไปเนี้ยได้อำนาจก็มาเอาผลประโยชน์เอาผลประโยชน์ไปซื้ออำนาจ
เออวนอยู่เงี้ยวนลูป
แล้ว ชาติก็ไม่เหลือ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ก็เป็นหน้าที่ของคนเอามา
อืม
ผม
เออไอคนเอามาเนี่ยเป็นคนไล่เขาแล้วไปเอามาเออเออ
คือบางทีมันอธิบายไม่ได้นะ
อืม
ไล่พ่อเพื่อมาอยู่กับลูก
เออ
ไล่อาเพื่อมาอยู่กับหลาน
เออ
<laughs> คือมันเมื่อก่อนโกงทั้งโคตรโคตรโกง
เออ
นะครับด่าพ่อโกงอาโกง
เออ
ลูกไม่โกงแล้วไปอยู่กับเขามัน
เออไม่โกง แต่บอกDNA เดียวกันเอาแล้วมันไม่โกงยังไงวะ
เวลาขึ้นเวที
เออบอกDNA เดียวกัน
แต่ผมบอกว่าเนี่ยอารมณ์ของประชาชนนี่กำลังสิ้นหวังประชาชนก็เจ็บเนี่ย
อืม
เพราะประชาชนทุกฝ่ายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกที่เข้าไปเป็นรัฐบาล
ครับ
คือมันอธิบายไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือจะอธิบายมุมไหนเรามันไม่ใช่เรื่อง นะครับก้าวข้ามความขัดแย้งแต่ว่ามัน และยังไงอ่ะความขัดแย้งที่ว่ามันเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ใช่
นะครับมันไม่ใช่เรื่องของเฉพาะตัว
ก็ไอ้พวกกปปสที่เป็นพรรคพวกผมเนี่ย
ครับ
ก็ชวนไปเดินเนี่ยมันถามว่าแล้วไงครับเนี่ยไอ้งอกองอขิงมันมาเป็นเนี่ยผมโดนตำรวจตีโดนแล้วจะตายหาเอาวันนี้มันจูบปากแล้วพอจูบปากแล้วผมไปจูบใครจูบหมาแล้วบอกว่าไม่หามันด่ากันใหญ่เลยอะ
ก็อย่างที่บอกอะ
เออ
ไล่พ่อเพื่ออยู่กับลูกไล่อาเพื่อมาอยู่กับหลาน
เออ ใช่
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ย ผมว่าประชาชนทุกฝ่ายเนี่ย
อืม
มันถูกหลอกรอบวงอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรนปชกปปสคปท นะครับผมว่า เมื่อเขาพร้อมจะต้มประชาชนที่ไปตายไปเจ็บไปติดคุกกันทุกฝ่าย
ใช่ใช่
ประชาชนเราก็ไม่ควรจะดักดาน
เออใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็แก้เผ็ดกันเสียให้เข็ด
ไป จริงด้วยไปตายไปเจ็บไปติดคุกนี่เห็นป่ะเพราะผมอยู่ด้วย
ก็เห็น นะเพราะทั้งฝ่ายสนับสนุนฝ่ายต่อต้านรบเพื่อทักษิณ
เออ เออ เออเจ็บด้วยกันทั้งคู่เออ
แล้ววันนี้ถ้าเห็นว่าปลายทางได้รัฐบาลแบบนี้ใครมันจะไปเจ็บไปตายไปติดคุก
ครับ ก็โง่แหละครับไปตายก็มีเจ็บก็มีติดคุกก็มีคดียังค้างอยู่
แล้วเสร็จ แล้วเสร็จแล้วไม่รู้สึกรู้สาใดๆทั้งสิ้นไม่แคร์ไม่แยแสความรู้สึกของประชาชน
เออ
ผมว่าเนี่ยนะครับอาการแบบนี้เนี่ยมันกำลังเดินเข้าสู่มุมอับปัญหาก็คือว่า คือเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะว่าเอาปล่อยให้ทุกกระบวนการต่างคนต่างเดินกันไป
อืมอืม
เพราะคนที่เอามาต้องรับผิดชอบกลไกต่างๆก็ต้องรับผิดชอบและคุณต้องสู้กับอำนาจและผลประโยชน์นี้ให้ได้ แต่ถ้าเอามาแล้วควบคุมไม่ได้ไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญาเอามาเพื่อทำลายชาติหนักกว่าเดิม
อืม
เอามาไม่ใช่เพื่อแก้ไขแต่เอามาแก้แค้นโดยเฉพาะเนี่ย
เออเอามาไม่ได้แก้ไขแก้แค้นจำไว้เลย
แล้วแก้แค้นคือทำกับประเทศชาติไอ้เรื่องพรรคการเมืองคุณก็ละเลงไปเถอะ
เอามาแก้แค้น อืม เออ
นะครับทำร้ายหัวใจประชาชนคุณก็ว่าไปกับทุกฝ่าย แต่ว่าไอ้ความเสียหายของชาติที่มันรอแต่ละโครงการเนี่ย
อืม
มันไม่รู้ว่านะครับถ้าปล่อยไปให้กระทำเนี่ย เราจะพาพลิกฟื้นกันอย่างไร
อืม
คือไอ้พวกนี้ท้ายที่สุดมันไม่พร้อมจะอยู่ในประเทศหรอก
อืม
ก็คงอย่าคิดจะระเหเร่ร่อน
อืม
ปัญหาคนเอามานี่ครับคุณจะปล่อยแบบเมื่อครั้งที่แล้วหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมความเสียหายมันเกิดแต่ว่าถ้าแต่ละฝ่ายต่างทำหน้าที่เนี่ย
อืม
รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างถึงที่สุดนะ
อืม
ก็ไม่ต้องถึงมือประชาชน เพราะประชาชนก็ยากลำบาก
โอ้โหใช่
ออกมาเดี๋ยวโดนซ้อนรัฐประหารอีก
เออโอ้
เห็นไหม
ใช่ใช่
มันไม่รู้ระวังใครให้ผู้นี้ปกครองก็เสียชาติเสียแผ่นดิน
เออ
ปล่อยมันขายชาติขายแผ่นดิน
เผลอปั๊บพวกผมมาอีก
พอออกไปไล่
<laughs>
พวกนี้ก็มาตวัดเราอีก
พวกผมมาอีกเออใช่เออ
เห็นไหม แล้วก็หนีกันไม่ออกกันแบบนี้เพราะฉะนั้นผมว่ารอบนี้ มันต้องคิดอย่างรอบคอบ นะครับมันต้องคิดต้องคุยกันว่า อย่าทำแบบเดิม แต่ว่าปล่อยให้พวกนี้เดินหน้าก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้บรรลัยดีประเทศโอ
บรรลัยเหมือนกันแต่ผม้ว่าทั้งสองกระบวนการเนี่ยนะครับที่จัดการเรื่องชั้น14จัดการพ่อที่ผมฟังว่าเขาจะให้จบเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าน้ำยาจริงๆจะมีขนาดไหน
เออ
นะครับรวมกระทั่งว่าของลูกก่อนตรุษจีนเนี่ย
เออ
นะครับความจริงนี่ผมก็เผื่อเวลาที่เขาบอกมาอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้าว่าความน่าจะเป็น คือครั้งนี้เนี่ยนะครับใครก็ตามที่มีหน้าที่เนี่ยปล่อยให้นำพาไปสู่การขายชาติได้นะ คนปล่อยต้องรับผิดชอบด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะคนขายนะ
คนบ่อยใช่
ทีนี้ทำไมคุณจตุพรถึงบอกว่าไม่ได้มาแก้ไขแต่มาแก้แค้นนะคะ
ก็ทำทั้งหมดไอ้ที่โครงการแบบนี้ใครคิดจะกล้าทำ
เออ
อืม
ตอนตัวเองเป็นนายกมีปัญญาไปขายที่ดิน99ปีไหม
เออ
อืม
มีปัญญาที่จะไปทำบ่อนนะ
ทำบ่อนไหม
อันนี้เอาจริง เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตตัวเองยังไม่กล้าเลย
เออ
นะครับแลนด์บริดจ์ 300,000 ไร่คอคอดกระนี่กี่ร้อยเป็นร้อยปี
เออโอ้โห
นะครับแต่ว่าไอ้แลนด์บริดจ์ไอ้ทางรถไฟทางถนนน่ะต้ม
เออต้ม
นะแต่ว่าของจริงคือที่แปลงใหญ่ 300,000 ไร่นะ
อืม
ทางออกสองฝั่งทะเลสองมหาสมุทร
อืม
เป็นยุทธศาสตร์เรื่องความมั่นคงด้วยนะแต่พวกนี้ไม่เกี่ยว
อืม
คนถ้ามาแก้ไขต้องไม่กล้าทำชั่ว ต้องไม่กล้าที่จะมาขายชาติขายแผ่นดิน ยังมีน้ำหน้ามาอธิบายครบ90ปีจะที่ไปคืนธนารักษ์
เออ เออ
แล้วตัวเองอยู่ที่ไหน
เออ90 ปีอะ
ตัวเองอยู่ที่ไหนลูกตัวเองก็ไม่อยู่
ลูกยังไม่หลานก็ไม่อยู่
หลานก็ไม่อยู่นับ 99ปีวันนี้
หลานก็ เออ
ก็อย่างที่ผมบอกกับของตำตาที่วัดคุณยังเอาเลยธรณีสงฆ์
เอาพายอะ
อืม อืม
อยากจะถามท่านจตุพรหน่อยว่า ไอ้เสรีเนี่ย รุ่นหลังผมปีเดียวชอบกันมากเลยนะประท้วงมันไปกับผมอยู่กันตลอดเนี่ย
ครับ
มาออกมาพูดอันเนี้ย ทักษิณเขาทำได้ยังไงอะผมเชื่อว่าเสรีทำให้ตามที่เขาพูดทุกอย่าง
คือผมว่าเนี่ยนะครับพี่ตู่เสรีเนี่ย
อ่า
คือท่านต้องพูดเรื่องชั้น14เรื่องเดียว
อ่า
เรื่องความสัมพันธ์ ความเป็นมากับคุณทักษิณพอแล้ว
อ่าพอแล้วใช่ไหมพอแล้วเดี๋ยวจะได้ไปบอกชอบกันนะ
พอได้แล้ว นะครับแล้วก็เอาเรื่องนะครับท
อ่า เอี่อ
จะหยุดยั้งความเสียหายของประเทศ
ครับ
นะครับว่าข้อเท็จจริงแต่ละตอนเอาลีลาใครลีลามัน
อืม อืมอืม
ค่อยทยอยปล่อยทีละนิด
เออ
มีคนมาถามผมอยู่เรื่อยว่าจะเลี้ยวไหมจะเลี้ยวไหม
เออ
ผมก็บอกว่าคนได้เหรียญรามาได้เป็นวีรบุรุษนาแกเป็นผบ.ตร.เนี่ยโดยเฉพาะเหรียญรามาเนี่ย
เออ ครับ
ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาเลย
ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
เออเออ
อะไรคือผลประโยชน์ชาตินะครับและอะไรเป็นการขายชาติ
อืม
ก็ต้องแยกแยะและต้องหยุดให้จริงๆผมไม่เชื่อว่าเขาจะเลี้ยว
อืม อืม
นะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องประเทศชาติแล้ว
โอ้เห็นด้วยนี่มาคุยกับท่านจตุพรได้เลยเดี๋ยวจะบอกเสรีเลยพอเสรีเขามีความแค้นเข้าไปด้วยมันก็เลยสเปะสปะแต่ชั้น14เนี่ยผมดูว่าน็อกแน่แล้วเขาบอก ตามมาง้อผมไม่เอาแม่งแล้วโอ้โหอารมณ์ขึ้นเต็มที่ทำไมทักษิณทำได้ขนาดนี้เป็นรุ่นพี่ด้วยปกครองมาด้วย
คือสิ่งที่ สำคัญที่สุดก็ คุณเสรีพิสุทธิ์เขาความเป็นตำรวจเนี่ย
อ่า
รอบแรกเขาจะไปคนเดียวทำไมเขาต้องพาพยานไปด้วย
ใช่
เขาก็รู้ว่ามันผิดปกติ
ใช่ฮะใช่
อยู่ดีๆการไปพบเนี่ยนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อ10คนเนี่ย
อืม
นะครับที่สามารถเยี่ยมได้ แสดงว่าเรื่องมันไม่ปกติ
ครับ
นะครับเนื้อหาใจความไปพบก็พูดชัดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอรอบที่สองดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวเลยให้มาคนเดียว
เออ เออ
แต่ว่าระดับเสรีพิสุทธิ์เขาก็เก็บข้อความแชทไลน์กันเอาไว้
เรียบร้อยฮะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาบอกว่าไม่มีผู้คุมอยู่เลยเนี่ย มันก็สอดคล้องกับวันที่กรรมาธิการตำรวจไปพบหัวหน้าพยาบาลก็บอกยังไม่ได้เจออยู่ในฟลอร์เดียวกันนะ ญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งเนี่ยผมเนี่ยนะครับ
<laughs>
และระหว่างป่วยหนักอาการหนักลูกไปเที่ยวต่างประเทศเป็นปกติเนี่ย
เออเป็นไปได้ยังไง
เป็นยังไง วิกฤตขนาดนั้น นะครับถ้าลูกไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องตัดออกจากมรดกกันบ้าง
ใช่ใช่
แต่นี่เป็นยังไง เห็นไหม
ครับ
มันผิดปกติวิสัยแต่ว่าคือการทำอะไรที่ให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าดูโง่
อืม
นะครับผมว่าไอ้นี่ มันท้าทายความรู้สึกเหลือเกิน
อืม
มันกลายเป็นว่านี่นะครับไม่ได้แย่แส
อืม
ไม่ป่วยแล้วไง ใส่เฝือกคอไม่กี่วันหลังจากนั้นก็แข็งแรง
เออ
นะครับมากินไวน์ร้องคาราโอเกะตีกอล์ฟ มาเลี้ยงหลานแล้วไง
อืม
ก็ไม่ต้องเลี้ยงหลานเรียกหัวหน้าพรรคการเมืองเข้าบ้านเลย
โอ้โหนั่นเลย
ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งสั่งเรื่องการคบคนตัวเองเป็นบุคคลต้องห้าม
เออใช่
ถูกตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตในคดีทุจริตคอร์รัปชัน แล้วตัวเองก็สารภาพไปหมดแล้วว่าทุจริตจริง
ได้กระทำผิดจริง
ได้กระทำความผิดกระทำความผิดจริงก็คือทุจริตจริงนั่นแหละ
เออสำนึกแล้วเออเออ
สำนึกแล้ว นะครับเคารพในกระบวนการยุติธรรม แต่พอหลุดออกมาบอกถูกยัด
เออใช่
คือเอาสาระแกไม่ได้นะและไอ้ที่ไปพูดฟอที่แสดงวิสัยทัศน์
<laughs> เออ เออ
พูดหาเรื่องผิดกฎหมายทั้งนั้น
เออใช่ใช่
ตั้งแต่คุยกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ถามเรื่องพาสปอร์ต
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเคยทำพาสปอร์ตให้ติดคุกไป2ปี
เรียบร้อยตายไปเลย
มะเร็งระยะสุดท้ายเขาก็เลยรอลงอาญาให้
<laughs> อ่า ครับ
ความจริงถ้าไม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ติดคุก2ปีปัญหาคือว่า
ครับ
กลับประเทศไทยด้วยพาสปอร์ตสัญชาติไหน
เออ
เพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อนุมัติให้นี่
เออ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ
ไปเรียบร้อยอีก
สองนี่คุยกับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อ้างว่าใช้โทรศัพท์คนอื่นโทรมา
ครับ
ก็ตัวเองก็รับสายนักพิธีกรก็ถามคุยเรื่องอะไรเรื่องจัดตั้งรัฐบาล ก็ตัวเองหลบหนีคดี นะครับ
อืม
เป็นบุคคลภายนอก
ใช่
แต่ปรากฏว่าคุยเรื่องจัดตั้งรัฐบาลได้ไอ้นั่นผิดทั้งนั้นน่ะ
อืม
เห็นไหมไปสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกาหลี112อ่ะ บอกว่าไม่รู้ว่าเขาบันทึกภาพและเสียงเอาไว้
อืมใช่
คือแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ได้แยแสแม้กระทั่งเรื่องพลเอกประวิตรว่าอยากเป็นประธานปปช
เออ
ตัวเองมีสิทธิ์ที่จะให้เขาเป็นอ่ะหรือไม่ให้เป็นอ่ะ
เออ เออใช่
ตัวเองเป็นนายกที่เขากล่าวหาแทรกแซงองค์กรอิสระนี่ใช่เลย
เออ เออเออ เออเป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลยเห็นไหม
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนผีจ่อปากเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เพราะว่าพูดนี้เข้าไปในแดนข้อกฎหมายทั้งสิ้นแต่ว่าคนที่ไม่เคยฟังโอ้วิสัยทัศน์
อืม
มันมีของใหม่มีเรื่องบอลกับขายกับการขายที่อ่ะ
อืมแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาดูในครม.รัฐบาลแพทองธารหนึ่งเนี่ยนะคะ ไปที่กลาโหมก่อนเลยที่มีการเปลี่ยนคุณสุทินออกแล้วเอาคุณภูมิธรรมมาจริงๆนะคะตอนแรกคนยังคิดกันอยู่ว่าเอามาจริงไหมแล้วก็มีชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เข้ามาตรงนี้คุณจตุพรวิเคราะห์ว่ายังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะครับก็คือกรณีของคุณภูมิธรรมเนี่ย
อืม
คือเวลาเขาเข้าป่าเนี่ย เขาก็จะมีคำขวัญอยู่ว่า จะต่อสู้กับทุนขุนศึกศักดินา คุณภูมิธรรมก็เข้าจับอาวุธร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ในกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย
นี่อ่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นะครับก็สู้กันมานะครับคือตั้งแต่นับตั้งแต่เสียงปืนแตกแม้ว่าคุณภูมิธรรมจะเข้าไปทีหลังก็ตาม แต่ว่าทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยฝั่งกองทัพของรัฐบาลเนี่ยวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน บางปีเกินพันบางปีก็ใกล้พัน
อ่า
นะครับเป็นสิบกว่าปี ซีกป่าเขาลำนอไพรก็ตายก็ไม่ได้น้อยกว่ากัน
ใช่
นะครับก็มีอนุสรณ์สถานตามที่ต่างๆมากมาย หลังจากคำสั่ง 66/23 เนี่ย นะครับคุณภูมิธรรมก็ออกจากป่าเช่นเดียวกับคนอื่น นะครับ แม้ว่าต่อมาคุณภูมิธรรมจะไปอยู่กับทุนที่ตัวเองต่อต้านมาตลอดชีวิตนะ
อืมอ่า
แต่ว่าเมื่อวันนี้เนี่ยนะครับ จากอยู่กับทุนเมื่อก่อนสู้กับทุนขุนศึก
สู้กับทุนใช่
วันนี้อยู่กับทุน
อืม
และมาคุมขุนศึกแล้ว
เออ
ไม่ได้สู้กับขุนศึกมาคุมขุนศึกแล้ว
เออคุมขุนศึกขุนศึกเออ
นะครับแล้วก็
เออ
ที่สำคัญก็คือว่า บรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายเนี่ย ซึ่งจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้การสู้รบในแต่สมรภูมิ การรบกับต่างชาตินี่มันมีน้อยมากกว่าสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
นะครับในแต่ละเหตุการณ์ที่มีความตายกันเกิดขึ้น ปกติเนี่ยนะครับคนที่ออกมาจากป่าผมก็รู้จักมากมายนะครับ แล้วก็พลเอกเปรมติลสูรานนท์พลเอกชวลิตยงใจยุทธเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมอบบรมราโชบายจนกระทั่ง 66/23 มันก็มีพื้นที่ของความ
อืมเนี่ย อืม
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณจะไปนั่งเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็ไม่มีใครว่า ไปนั่งเป็นเลขาธิการนายกแบบคุณหมอพรหมินทร์ก็ไม่มีใครว่า ไปเป็นรองประธานสภาก็ไม่มีใครว่า แต่ว่าไม่มีรัฐบาลไหน กล้าเอาสหายใหญ่ นะครับของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยของกองทัพปลดแอกที่จับอาวุธสู้กับรัฐบาล มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกฝ่ายความมั่นคง
เออตำรวจด้วยเออ
คือหมายความว่าคุมทั้งทหารตำรวจ
ตำรวจเลยใช่
โอ้โฮ
เขาเหมือนเรามองเห็นสร้างจินตภาพเหมือนใส่ดาวหมวกใส่ดาวแดงบน
เออ
ดาวแดงบนหมวกเขียวเนี่ย
เออเออ
มีค้อนเคียวไฟประสานอยู่เนี่ย
เออเออ
นะครับแล้วเดินเข้าไปที่กระทรวงกลาโหม
เออเออเออ
ไอ้ผู้บัญชาการกองทัพไทยผู้บัญชาการฐานบกผู้บัญชาการฐานเรือฐานอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับคนที่นั่งหัวโต๊ะดาวแดง
เออ
คือความเป็นจริง มันสงครามมันจบแล้วแต่ว่า มันสะกิดแผลโดยไม่จำเป็น นะครับเวลาไปงานเนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมก็มีประวัติในป่า แต่ว่าของทหารเขามีประวัติของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ละคนก็อยู่ได้บนพื้นฐานของการให้เกียรติกันแต่นี่สู้รบกันมา มันเหมือนถึงว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์ของกองทัพปลดแอก นะครับไปนั่งอยู่สภากลาโหมแล้วทีนี้ ที่เขาบอกจะกลับมา <laughs> จะกลับมายึดเมืองเนี่ยนี่ยึดได้จริงไหม
ได้จริงๆครับได้จริง
ทีนี้ ปัญหาแม้ว่าเอาละอำนาจรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจะทำอะไรไม่ได้มากหรอก
อ่า
แต่ว่าที่ได้แน่นอนคือการทำลายความรู้สึก
ใช่
ยกเว้นแม่ทัพนายกองปัจจุบันเนี่ย คือไม่รู้สึกรู้สาไม่มีประวัติศาสตร์ ไม่มีความทรงจำแต่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก นะครับดูเหมือนว่าเขาเงียบนะ แต่ว่าทหารแต่ละส่วนที่ผ่านกันมารุ่นพี่รุ่นพ่อเขา ผมว่ามันมีอารมณ์ความรู้สึก
มีการเดิน
ต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นไร
ใช่
แต่ว่าพอเข้าไปที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยนะครับออกจากป่ามากี่ปีไม่เกี่ยว นะครับเมื่อก่อนสู้กับทุนไปอยู่กับทุนก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเออใช่
นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาถามว่าตั้งแต่ปี 23 มานั้น ทำไมทุกรัฐบาลเนาะ
อืม
จึงไม่กล้าเนี่ยนะครับเอาคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืม
มาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ใช่
เพราะเขารู้ว่านะครับว่าอะไรเนี่ยนะครับที่มันเป็นจุดเปราะบางละเอียดอ่อนไหวอ่อนเขาก็จะหลีกเลี่ยงไอ้นี่ท้า
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตั้ง
อืม
ท่านะครับใช่ตั้งใจมาหาเรื่องเลยเนี่ย
ใจมาหาเรื่องอ่ะ
อืม
เป๊ะเลย
เพราะฉะนั้นนะคะรัฐบาล
แล้วมันจะรับไม่ได้อีกอันหนึ่งเนี่ยแอน
อาค่ะ
วันที่เข้าไปวันแรกเนี่ย ตัวแถวทหารกองเกียรติยศ ทหารกองเกียรติยศวันทยาวุธ หมวกดาวแดงอะ
ครับ
กูรบมาทั้งชีวิตกูตายมาเท่าไหร่วะเนี่ยมึงก็ตายกูก็ตายแล้ววันนี้กูต้องมาเคารพมึงอะ หมวกดาวแดงอะ
ให้แสดงความเคารพสหายใหญ่
เออ <laughs> เนี่ยนะ มันรับได้ยังไง
มัน คือผมเนี่ยกับพวกรุ่นพ่อรุ่นพี่ สหายนี่เยอะแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ happy นะเพราะว่าผมว่าการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเขาจะไม่ทำแบบนี้
ครับ ใช่
นะครับเขารู้ว่าไอ้การมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณมันควรอย่างไร การเอานะครับเอาสหายใหญ่ ไปนั่งกุมกำกับกองทัพไทยเนี่ยผมว่าโอ้โห
หนักๆเอาง่ายๆเอ่ยชื่อเลยสมบูรณ์ทองบุราเนี่ยเป็นหัวหน้าเลยที่เพชรบูรณ์บอก ผมก็รับไม่ได้ครับ
มันไม่ควร
ไปอยู่กระทรวงไหนผมรับได้หมดยกเว้นกลาโหม
ไป หาเรื่องทำไม
ใช่ยกเว้นกลาโหมอ่ะ
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในตอนถัดไปนะคะ ติดตามกันในวันจันทร์เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า รัฐบาลแพทองธารหนึ่งซึ่งดูแล้วน่าจะแพแตกเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ว่าวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนดิฉันคุณธิดาชุกลุ่มพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ